สวัสดีครับ ผมคิดว่าคงมีหลายคนที่เจอปัญหาเวลาที่เราใช้งานแล็ปท็อปแท็บเล็ตมือถือ และต้องเจอกับช่วงเวลาที่เนื้อที่ภายในเรามันใกล้เต็ม และพอมันใกล้เต็มเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือเราจะ backup ยังไงให้มันง่ายและสะดวกที่สุด ซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีที่จะ backup ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในมือถือแล็ปท็อปแท็บเล็ตอยู่ในที่ที่เดียวกัน โดยที่มันสามารถ sync ผ่านไร้สายกันได้เลย โดยโซลูชันในวันนี้ที่ผมอยากจะมาแนะนำเนี่ยเป็นการนำ Disk Station มาใช้ หรือก็คือ NAS นั่นเอง ซึ่ง NAS ที่เราพูดในวันนี้เป็นของ Synology รุ่น DS 220 Plus DS 220 Plus ตัวเนี้ยมีขนาดที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้เราสามารถติดตั้งได้ง่าย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีแล็ปท็อปที่มีสายเป็นสายแลนนะครับ หรือว่าไม่จำเป็นที่เราต้องเอา NAS ตัวเนี้ยมาวางข้างๆคอมพิวเตอร์หลักของเรา คืออย่างเช่นตัวผมอะโมเด็มจะอยู่อีกบ้านหนึ่งคอมพิวเตอร์จะอยู่อีกหลังหนึ่งก็คือใช้งานไม่ได้อยู่ในที่ที่เดียวกัน ซึ่งเจ้า NAS ตัวเนี้ยมันก็ตอบโจทย์ผมเลยเพราะว่าคือเราไม่อยากให้โต๊ะทำงานของเราเนี่ยมีอะไรที่มันรกมากจนเกินไปใช่ไหมครับ เจ้า NAS ตัวนี้ DS 220 Plus มันเป็นขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ เอาไปวางตั้งข้างๆเราเตอร์โมเด็มอีกบ้านหนึ่งของผม แล้วก็เพียงแค่เอาเจ้าตัวนี้ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไป แล้วก็เสียบกับสายแลนด้านหลัง เท่านี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้ ซึ่งถ้าเกิดใครที่กังวลว่าเวลาเราจะเปิดใช้งานเจ้าตัวนี้เราต้องเอาแล็ปท็อปต่อสายแลนมาเสียบหรือเปล่า บอกไว้เลยว่าไม่ต้องครับ เพียงแค่คุณใช้มือถือไม่ว่าจะเป็น iOS เป็น Android คุณสามารถที่จะโหลดแอปมาเพื่อติดตั้งการใช้งานเจ้า Synology ตัวนี้ได้แบบง่ายมาก ทั้ง iOS Android ผ่าน Apple Store หรือว่าจะเป็น Google Play Store ทั้งคู่โหลดชื่อแอปว่า DS Finder หรือที่มันย่อมาจากว่า Disk Station Finder นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวแอปอันนี้นะครับ เวลาเราเปิดเข้ามาเนี่ย มันก็จะทำการค้นหา Disk Station ที่อยู่ข้างๆ ที่เปิดใช้งานอยู่ เพื่อที่จะให้เราจับคู่และติดตั้งตั้งค่าต่างๆ ให้มันสามารถทำงานได้เฉพาะในบ้านเรา แล้วก็ในเครือข่ายที่เราตั้งไว้ภายในบ้านนะครับ ซึ่งเจ้าเครือข่ายเนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าอยากให้ใครภายในบ้านมาร่วมจอยกับเราใช้ได้บ้าง คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็น 1 ID สามารถใช้งานได้ คือคุณสามารถทำ Account หลาย ๆ Account ขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนในบ้านใช้ได้ครบทุกคน เพียงแค่คุณเป็นแอดมินเฉยๆเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ ที่ทำให้เราสามารถสร้างที่เก็บข้อมูลของตัวเองได้แล้วแบบมันไม่ใช่ราคาแพงเกินไป สมมติว่าคุณอยากได้ที่เก็บข้อมูลไร้สายที่มันเยอะมากๆ คุณก็ต้องไปซื้อ Cloud Service ใช่ไหมซึ่ง Cloud Service เนี่ยมันก็มีราคาที่สูง แต่ว่าพอเป็นเจ้า Disk Station เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ฮาร์ดดิสก์ในตัวนี้กี่เทราไบต์ คือเราสามารถไปซื้อฮาร์ดดิสก์มาใส่เพิ่มเอง โดยที่เราสามารถเลือกเองได้ตั้งแต่1เทราไบต์ไปจนถึง 108เทราไบต์ที่เจ้า Synology DS 220 Plus ตัวนี้สามารถรองรับได้นะครับ คือ สำหรับตัวผมเองผมลองใช้เป็น2 เทราไบต์นะครับสำหรับ2 เทราไบต์เนี่ยมันก็เพียงพอสำหรับบ้านผมและในตอนนี้คือเราไม่ได้ต้องใส่ไฟล์อะไรที่มันเยอะ สมมติว่าคุณถ่ายรูปมาไปเที่ยวถ่ายรูปจากมือถือ คุณก็สามารถโอนโยนเข้าไปในเจ้า Synology DS220 Plus ตัวนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะหมด เพราะว่า2 เทราไบต์มันก็เยอะมากเลยนะกับการถ่ายรูปเล่นๆของมือถือเราอะซึ่งวิธีการโยนก็เปิดใช้งานแอป Moment จากทาง Synology เขาเลย ซึ่งเจ้าแอป Moment เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าเราอยากให้โฟลเดอร์ไหนของมือถือเราโอนภาพเข้าไปยังเจ้าตัว Synology ตัวนี้ แล้วก็มันจะอัปเดตแบบ auto เมื่อเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือว่าถ้าเกิดใครที่มี Mobile Data สูงๆเนี่ย คุณก็สามารถใช้ Mobile Data ในการอัปโหลดได้เช่นกัน ทั้งภาพและวิดีโอ เขาจะจัดเรียงทุกอย่างให้เราครบเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการใช้งาน Synology Disk Station ตัวนี้ โดยที่เราสามารถเลือกได้ที่จะไม่ให้มันเสียรายละเอียดของภาพ คือเรามีฮาร์ดดิสก์เยอะ เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวว่าฮาร์ดดิสก์จะหมดนะ ถ้าเกิดมันใกล้หมดเนี่ย เจ้าตัว Synology DS220 Plus ตัวนี้มีสล็อตให้เราใส่ด้วยกันทั้งหมด 2 ช่องนะครับ โดยตอนนี้ผมใส่ไปแค่ช่องเดียวคือ2 เทราไบต์ ถ้าเกิด2 เทราไบต์เนี่ยผมคิดว่าอนาคตผมไม่พอใช่ไหม ในถึงจุดๆนั้นผมอาจจะซื้อ 10 เทราไบต์ 20 เทราไบต์มาใส่ เพื่อใช้งานเจ้า DS220 Plus ตัวนี้ก็ได้ เพราะว่า DS220 Plus ตัวนี้อย่างที่บอกไปคือสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้มากสุดถึง 108 เทราไบต์ 108 เทราไบต์กับชีวิตเราเนี่ยผมคิดว่า 10 ปี 15 ปีในอนาคต มันก็เพียงพอต่อการใช้งานและสำหรับเจ้า Synology DS220 Plus ตัวนี้คือซื้อทีเดียวจบใช้ยาวได้ทั้งครอบครัวสบายๆ โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าไฟล์ของเรามันจะหายหรือว่าเราจะลืมไปไว้ที่ไหน หรือว่าจะโดนแฮ็กไม่ต้องเกิด เพราะว่าระบบของทาง Synology เนี่ยเขาก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากๆ คือเราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องไปซื้อ tool ซื้ออะไรเพิ่ม แค่เราซื้อ Synology Disk Station มา แล้วก็ซื้อ Hard Disk อีกลูกมาใส่รวมกันเท่านี้ เราก็จะได้เซิร์ฟเวอร์ที่มีความปลอดภัยมาก 1 ตัว คือถ้าเกิดใครที่อยากแบบใช้ในบ้านก็สามารถทำได้ คือเราจะได้เซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลของเราส่วนตัวเลย โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่ง Cloud Service ต่างๆ และถ้าเกิดใครที่คิดจะไปใช้ในด้านองค์กรนะครับ เจ้า Synology เขามี tool ทุกอย่างให้เราครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Drive คือเราสามารถโอนไฟล์ โยนโฟลเดอร์โยนอะไรเข้าไปได้หมด และใครที่อยากทำ Office และไม่ได้ซื้อบริการทำ Office อย่างเช่น คุณไม่ได้ซื้อ Microsoft Office แบบเป็นรายเดือนหรือรายปี คุณใช้เจ้า Synology ตัวนี้คุณสามารถทำงานพวกไฟล์เอกสารต่างๆ ผ่านเจ้า tool ของทาง Synology ได้เลย เป็นอะไรที่สะดวกมาก หรือว่าใครที่ทำ WordPress คุณอยากได้ที่เก็บเจ้าตัว Synology ตรงนี้ก็รองรับเช่นกัน หรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากเอาไปทำพวกระบบจัดการต่างๆ เกี่ยวกับด้าน Python หรือว่าอะไรต่างๆ เจ้า tool ของทาง Synology มีให้เราครบเลย คือมันตอบโจทย์ในทุกๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านคนใช้งานภายในบ้าน พวกเรา ทั่วๆไป หรือว่าจะเป็นด้านองค์กรเขาก็ทำออกมาให้เราใช้ครบ และถ้าเกิดใครที่คิดว่าเวลาเราใช้งาน Flash Drive External Hard Disk แล้วเราอยากโอนข้อมูลใน Flash Drive หรือว่า External Hard Disk ไปให้เจ้า Disk Station ตัวนี้ทำได้ไหม ต้องบอกไว้เลยว่าทำได้ครับและง่ายมาก เพียงแค่เราเอาเจ้า USB หรือว่า External Disk ไปเสียบกับเจ้า Synology DS 220 Plus ได้เลย เพราะว่าเจ้า Synology ตัวนี้มันมี USB 3.0 ให้เราด้วยกัน 2 พอร์ต คือ USB 3 โอนถ่ายข้อมูลเร็วมาก เพียงแค่เราเอา Flash Drive หรือว่า External Hard Disk เสียบเข้าไป กด Copy ที่ตัวด้านข้างของตัว Synology นะครับ เขาก็จะทำการ Copy ข้อมูลทุกอย่างที่มีอยู่ใน Hard Disk External Hard Disk Flash Drive เนี่ยไปเก็บไว้ในเจ้า Synology Disk Station ตัวนี้ให้เราทันทีเลย เป็นอะไรที่มันสะดวกรวดเร็วทันใจมาก ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่ง Product ที่ตอบโจทย์คนในยุคนี้ ที่ต้องการเรื่องของความรวดเร็ว แล้วก็การใช้งานทุกอย่างแบบไร้สาย แล้วก็เรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าการใช้งาน Cloud Service บางทีมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะปลอดภัยมากสักเท่าไหร่นะในสมัยนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีการแฮ็กกันเกิดขึ้นเยอะมาก แต่พอเราทำเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลตั้งที่บ้านของเราเอง เราก็หายห่วงในจุดๆนี้ไม่ได้เลย ระบบหลังบ้านของทาง Synology นี่คือตัวโหดจริงๆในเรื่องของความปลอดภัย เท่านี้เราก็ได้ทั้งข้อมูลของเรา แล้วก็ความปลอดภัย แล้วก็การส่งข้อมูลที่รวดเร็วทันใจ หรือว่าจะทำออฟฟิศภายใน Synology ก็ยังทำได้ โดยที่เราไม่ต้องแบบไปซื้อทุนอะไรต่างๆเพิ่มนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ มีอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์คุยแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ